ที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานไทยและติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลที่กระทรวงแรงงานตรงจุดนี้นะคะเราเจอพี่วิเชียรเนี่ยค่ะพี่วิเชียรเป็นหนึ่งคนนะคะที่หนีภัยสงครามกลับมาที่ประเทศไทยเราแล้วเหมือนกันนะคะพี่วิเชียรอยู่ประมาณตอนกลางของอิสราเอลนะคะเขาก็บอกเล่าค่ะว่าเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจกลับเนี่ยความถี่ของระเบิดมีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็คิดว่าชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยถ้ายังต้องวิ่งหนีระเบิดกันอยู่ในทุกๆวันค่ะ
คิดว่าสงครามมันจะยืดเยื้อต่อไปครับ
เจออะไรคะ
มันจะเป็น ระเบิดมาครับก็ลูกสกัดเขาก็มาอยู่พอดีก็เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆครับ
และในช่วงหนึ่งค่ะทางพี่วิเชียรเนี่ยก็คือได้พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะคุณพิพัฒน์ค่ะก็ได้เข้าไปพูดคุยสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงย้ำถึงมาตรการให้ความช่วยเหลือค่ะ
และไปก็ทางกระทรวงคิดทุน 70,000 กว่าบาทเอง ใช่ไหม ก็ค่าเดินทางค่านู่นนี่นั่นแล้วก็ 40,000 ไปให้ที่อิสราเอลถูกต้องไหม ที่กระทรวงแรงงานอิสราเอลที่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เรารอคำตอบจากสำนักงบประมาณนะครับจากการที่ มีการเสนอในครม.ด้วยวาจานะฮะว่าจะขอพักต้นพักดอก3 ปีสำหรับเพื่อนๆที่กู้เงินไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็ขอเงินเยียวยาอีก 50,000 บาทถ้าวันนี้ทางสำนักงบ ส่งหนังสือกลับมาที่กระทรวงว่าโอเคเรียบร้อยพรุ่งนี้ผมก็จะนำเข้าครม.ใน2ประเด็นนี้นะครับ ก็ยังไงก็ยังอยากจะให้เพื่อนๆคนไทยนะครับที่ไปทำงานในอิสราเอลเนี่ยเดินทางกลับสู่ประเทศไทย ซึ่งถึงวันนี้ก็ขอให้พวกท่านไปแจ้งความจำนงได้ถึงแม้ว่าจะปิดศูนย์ไปเรียบร้อยแต่ไปแจ้งที่สถานทูตไทยใน กรุงเทลอาวีฟนะครับก็ จะมีการทางสถานทูตนะครับท่านเอกอัครทูตแล้วก็อัครราชทูตแรงงานของประเทศไทยเราก็จะดำเนินการหา ตั๋วเครื่องบินให้ท่านเดินทางกลับ เมื่อท่านเดินทางกลับมาก็เดินตามเงื่อนไขเพราะตรงนี้เราได้ขอ การเยียวยาเผื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ